คนรวยที่สร้างความรวยด้วยมือของตัวเองด้วยความสามารถของตัวเองทุกคนรวยจากการขาย ไม่มีมหาเศรษฐีคนไหนรวยจากการทำงานประจำ วันนี้ถ้าคุณอยากมีรายได้หลักแสนหลักล้านต่อเดือน คุณต้องเริ่มเบี่ยงเบนชีวิตตัวเองมาในทิศทางของการขาย มาในวงการธุรกิจการขาย อาชีพที่ทำให้ครูได้เงินเดือนหลักแสน อาชีพแรกในชีวิตคือพนักงานขายสินค้าแฟชั่นแบรนด์เนมระดับโลก สมัยนั้นประมาณปี 2018 รายได้ต่อเดือนหลักแสนนี่คือโคตรรวย อยากกินอะไรได้กิน ไปเที่ยวเมืองนอกปีละ 4 ครั้ง เพราะเราได้ภาษาวันนี้คุณเรียนภาษา ถ้าไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนดี จะทำอาชีพอะไรดี จงไปทำอาชีพขายซะนะอาจจะไปขายสินค้าแฟชั่นแบรนด์เนม คุณลองเป็นลูกจ้างก่อนแรกๆก็ไม่เป็นไรไม่เสียหาย เป็นลูกจ้างแล้วได้เงินต่อเดือนหลักแสนแสนกว่าบาทมันก็ไม่แย่ คุณเริ่มจากตรงนี้ก่อน เรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนี้ก่อน แล้วค่อยไปต่อยอดทำธุรกิจของตัวเองทีหลังก็ได้เหมือนที่ครูเท่ทำ